พี่ไปฉีดตัวยูนิซันนี่มาจากไหนครับพี่
อ๋อจากอ่าในเรือนจำนะครับพี่
ฉีดฉีดฉีดกับใครบ้างครับพี่
อ๋อ รู้จักกันในเรือนจำแล้วเลยก็ทำการฉีดไม่รู้จะทำอะไรกันก็เลยจะทำการฉีดทำการผ่าตัดเขาบอกว่าดีกันเลยก็ทำตามที่เขาที่เขาบอกไป
พี่คะแล้วในเรือนจำนี่คือเขาไปเอายาอันนี้มาจากไหนอะ
อ๋อมันจะมีของของเก่าๆที่เขามีไว้นานแล้วครับพี่ไม่รู้ใครเอาเข้ามานานแล้วมีของเก่า
อืม
อ๋อพวกเข็มพวกอะไรก็คือมีอยู่แล้วเหรอคะ
อ๋อมีอยู่แล้วครับมีของเก่าๆมาเลยครับพี่
อ๋อของเก่าๆก็หมายความว่า คนนึงฉีดแล้วก็เหมือนเก็บล้างเก็บไว้แล้วก็ฉีด
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ฉีดวนกัน
ต่ออย่างเงี้ยเหรอ
เออวนกันใช่เอาไปต้มน้ำต้มต้มน้ำร้อนแล้วมาฉีดกัน
ใช่ไหมครับ ก็เข็มเข็ม อ๋อครับก็คือเอาตัวยูนิซันไปต้มแล้วก็มาฉีด
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแล้วพวกเข็มนี่ใช้ซ้ำไหมพี่
ใช้ใช้ซ้ำอืม
อ๋อใช้ซ้ำใช้ใช้วนกันเลย
วนกันคือว่าเอาไปต้มแล้วก็มา
โอ้โห อืมอืมอืมผมพอเข้าใจก็เอาไปใช้ซ้ำอ่ะวนๆกันผัดกันฉีดไม่มีอะไรทำในเรือนจำเนาะ
ฉีดเออเออ ใช่ใช่ครับใช่
โอเคก็เลยเป็นปัญหาที่บานบานปลายเลยต้องมารักษา
ใช่ครับโอ้โห
นะครับ ก้อนพังผืดขาวๆจากที่ผมได้ดูนะ
ใช่ ใช่ครับเป็นแผลเรื้อรัง
นะครับ
ปัญหาเยอะมากเลยครับ
อืม
อืม
ครับดีนะครับรีบมาเอาออกนะฮะก่อนที่มันจะเสี่ยงเป็นมะเร็งนะครับผมเอาถ้ามีแผลซ้ำไปซ้ำมาที่เดิมเนี่ยครับผมมีอาการเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งตรงนั้นได้นะครับ
ครับ ครับ
ถ่ายเคสคอนเทนต์แก้สารแล้วแบบอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดี ครับตอนนี้ตองก็ส่ง คนไข้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คนไข้ใช้เวลาผ่าตัดเนี่ยประมาณสองชั่วโมงนะครับเป็นการดมยาสลบแล้วหลังจากทำแล้วเนี่ยก็ กลับบ้านได้เลยนะครับผมข้อเน้นย้ำก็คือการผ่าตัดสิ่งแปลกปลอมนะครับอันนี้เนี่ยจะต้องเป็นการดมยาสลบแนะนำให้มีญาติมารับนะครับผมกลับบ้านด้วยนะครับทีนี้ใครมีปัญหาในเรื่องของฉีดสิ่งแปลกปลอมมาพวกสารเหลวต่างๆมานะครับผมก็ไม่ต้องกังวลใจเข้ามาปรึกษากับคุณหมอหน่องนะครับผมที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีปรึกษาฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ